หวดอิโต้ฟันหัวบินหนุ่มไข่ ฟ้ากะโหลกหลุดเหมือนเฉาะมะพร้าวแค้นหนุ่มวัยดึกพร้อมลูกชาย กล่าวหาขโมยเครื่องสีกาแฟแต่ไม่ยอมรับจนเกิดมาเจอกันในวงเล่า เลยรื้อฟื้นเรื่องเก่าขึ้นมาอีก เมื่อปากยังแข็งจึงฟันตายคาที่แล้วเพ่นหนี จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นายพรหมชัยเพชรได้กล่าวหานายจรูญหรือไข่ว่าเป็นผู้ขโมยเอาเครื่องสีกาแฟที่บ้านของตนไป และนายพรหมก็เคยไปแจ้งความเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายจรูญไปสอบปากคำ นายพรหมก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีได้ นายพรหมจึงผูกใจเจ็บนายจรูญเรื่อยมาขนาดมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่นายพรหมอยู่ในอาการเมาเหล้า ถือปืนลูกซองมาหานายจรูญเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องที่เครื่องสีกาแฟถูกขโมยไปแต่นายจรูญเห็นว่านายพรหมเมามากแล้วพูดกันไม่รู้เรื่อง จึงได้เดินหนีไปเพื่อจะได้ไม่มีเรื่องราวกันและเรื่องได้จบลงเพียงเท่านั้น จนกระทั่งเมื่อเย็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2530 ขณะที่นายจรูญหรือไข่กำลังก้มหน้าก้มตาเดินผ่านมาที่หน้าบ้านของนายทวีปซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน เฮ้ยไอ้ไข่ แวะมากินเหล้ากันหน่อยสิวะขณะที่นายจรูญเดินผ่านมานั้นที่บ้านของนายทวีป ได้มีกลุ่มนักดื่มตั้งวงโจ้เหล้ากันอยู่ก่อนแล้วมีนายทวีปเป็นเจ้าของบ้าน นายจิตใจชื่นนายจิตกลาสีและนายเจริญจันเพนนายพรหมชัยเพชรและนายสมนึกชัยเพชรลูกชายของนายพรหมถึงแม้นายพรหมและนายสมนึกสองพ่อลูกคู่อรินั่งร่วมวงอยู่ด้วย นายจรูญหรือไข่ก็หาได้สนใจไม่ คงเดินเข้าไปนั่งร่วมวงด้วยตามคำชวนของนายทวีปโดยไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองสมาชิกในวงเล่ารวมทั้งหมด7คน พอดีครบทีมบาสเกตบอล แต่นี่เป็นวงเล่าทุกคนยังคงนั่งร่วมวงกันอย่างเมามันโดยต่างคนต่างก็คุยกันไปอย่างถูกคอและสนุกสนานช่วงหนึ่งขณะที่ทุกคนเมากันจนได้ที่แล้ว นายพรหมคู่อริของนายจรูญก็ได้โพร่งคำพูดออกมาด้วยอาการมึนเมา ไอ้ไข่มึงใช่ไหมที่ขโมยเครื่องสีกาแฟกูไป กูไม่ได้เอาไปโว้ยอะไรกันวะ มึงนี่พูดกันไม่รู้เรื่อง นายจรูญหรือไข่ชักมีอาการหงุดหงิดที่ได้พยายามบอกนายพรหมไปหลายครั้งแล้วว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้ขโมยเครื่องสีกาแฟของนายพรหมไป แต่นายพรหมก็ยังพยายามจะเอาเรื่องตนให้ได้ ในที่สุดเมื่อต่างคนต่างเมากันเต็มที่แล้วเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องจึงได้เกิดการถกเถียงกันถึงขั้นรุนแรงขณะที่นายจรูญและนายพรหม กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นนายสมนึกซึ่งนั่งอยู่ด้วยก็ได้ช่วยกันเถียงกับนายจรูญจนในที่สุดเมื่อโต้เถียงกันมากเข้านายสมนึกได้เกิดความโกรธขึ้นมา จึงได้ตรงเข้าใช้มีดพระที่พกติดตัวมาตรงเข้าฟันนายจรูญโดยมีนายพรหมผู้พ่อคอยช่วยจนนายจรูญถึงแก่ความตาย จากนั้นสองพ่อลูกผู้ก่อเหตุร้าย ได้พากันหลบหนีไปตามระเบียบ เวลา 21 นาฬิกา ของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2530 ร้อยตำรวจตรีธีรวัฒน์ เวชวงศ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจตรีสนธิชัย อาวัฒนกุลหัวหน้าหน่วยตรวจเขาหัวช้างตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และพร้อมด้วย พันตำรวจโทพีรพลวรรณรัตน์สารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีมาโนชสิทธินุ่นสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งร่วมเดินทางไปยังที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านของนายทวีปทองยอดพบศพของนายจรูญหรือไข่ใจสบาย อายุ 38 ปีอยู่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 4 ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถูกฟันด้วยของมีคมที่บริเวณศีรษะจนกะโหลกศีรษะแตกหลุดออกมาเหมือนฝากะลามะพร้าว ที่ลำคอถูกฟันจนหลอดลมขาด และที่ไหล่ซ้ายถูกฟันเป็นแผล ลึกถึงกระดูกทราบว่าฆาตกรโหดคือนายพรหมชัยเพชรและนายสมนึกชัยเพชรสองพ่อลูกซึ่งได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้ หลังชันสูตรจึงได้มอบศพให้ญาตินำไปดำเนินการตามพิธีทางศาสนาต่อไปจากการสอบปากคำนายทวีปทองยอดเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุ นายทวีปและนายจรูญหรือไข่ผู้ตายพร้อมกับผู้อีก5 คน ซึ่งรวมทั้งนายพรหมและนายสมนึกชัยเพชรได้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้านของนายทวีปขณะเมากำลังได้ที่นายพรหมและนายสมนึกสองพ่อลูกได้พากันต่อว่านายจรูญหาว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสีกาแฟของนายพรหม ที่ถูกขโมยไปก่อนหน้านี้ นายจรูญได้โต้เถียงปฏิเสธว่า ไม่ได้เป็นผู้ขโมยไป จนในที่สุดถึงขั้นมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงสร้างความโกรธแค้นให้กับนายสมนึก และนายพรหมสองพ่อลูกเป็นอย่างมากจากนั้นทั้งสองจึงตรงเข้าใช้มีดพระรุมฟันนายจรูญจนถึงแก่ความตายในที่เกิดเหตุเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบถึงสาเหตุเบื้องต้นของการฆ่าโหดนายจรูญและทราบว่าใครเป็นฆาตกรดังนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดตามไปที่บ้านของนายพรหม และได้พบกับนายพรหม ซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ข้างบ้านของตนด้วยความมึนเมาจึงได้ทำการควบคุมตัวไว้ ส่วนนายสมนึกลูกชาย ได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวนายพรหมมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจและนายพรหมได้ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ฆ่านายจรูญตายตามข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวนายพรหมไปให้พยานที่เห็นเหตุการณ์ชี้ตัวยืนยันแต่ไม่มีผู้ใดกล้ายืนยันว่านายพรหมเป็นผู้ต้องหา เพราะเกรงกลัวว่านายสมนึกลูกชายของนายพรหมจะย้อนกลับมาฆ่าปิดปากในภายหลัง ทางด้านนางเฉลยใจสบายอายุ 36 ปีภรรยาของนายจรูญผู้ตายได้เปิดเผยว่าปกตินายจรูญสามีไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับผู้ใดมาก่อนแต่พอมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว นายพรหมได้มาตอบว่า กล่าวหานายจรูญสามีว่า ได้ไปขโมยเอาเครื่องสีกาแฟของนายพรหมไป แต่นายจรูนไม่รู้เรื่องด้วย นายพรหมก็ได้ไปแจ้งความไว้ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนสัก และทางเจ้าหน้าที่ ก็ได้นำตัวนายจรูนไปสอบสวน แต่เจ้าหน้าที่ไม่มีพยานหลักฐานที่จะกล่าวหาเอาผิดได้นายพรหมจะมีความโกรธแค้นมาโดยตลอดก่อนเกิดเหตุไม่นานนายพรหมเคยเมาเหล้าแล้วเดินถือปืนลูกซองยาวมาข่มขู่นายจรูนครั้งหนึ่งแล้ว และต่อมาไม่นานนายจรูนก็มาถูกฆ่าตาย นางเฉลยได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า ตนเชื่อว่านายพรหมและนายสมนึก สองพ่อลูกจะต้องเป็นคนฆ่าสามีของตนตายอย่างแน่นอนเพียงแต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่ง ที่เราได้นำมาเปิดเผยต่อท่านผู้ฟังเพื่อสังวรไว้เป็นประโยชน์ต่อการครองชีวิตประจำวัน และรู้จักหลีกเลี่ยงภัยอันตราย อันอาจจะต้องประสบกับตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.ดอนสักเมื่อปี 2530 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ